เอา
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูต้มกะลอนี่อันนี้ก็คือกะลอนี่ของเฮาที่แช่แล้วเนาะ ถ้าบ่แช่มันสิแข็งมันสิต้มนานเปื่อย
แสบประมาณเท่าไหร่
แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ได้เฮิงปานใด
หรือว่าหลายกว่าหั้นก็ได้เนาะมันจั่งอ่อนคัก อันนี้ไหมปิดบ่เอาลงเลยบ่
ลงแล้วไหม
เออวันนี้เฮาสิมาลงหม้อเนาะหม้อหม้อที่เฮาต้มน้ำมันพดแล้วต้มหมู ใส่ใส่ดูกหมูเนาะให้มัน มันแซ่บ หรือว่าใส่ ซีนมันก็ได้เนาะถ้ามีซีนมันเฮาบ่มีซีนมันเฮามีแต่กระดูกมัน
ว่ากระดูกหล่อนติกระดูกมีสิ้นติ
เออกระดูกบ่แล้ว กระดูกติดซีนเลยเนาะ
เออ
ใส่แต่ซีนซีนมันก็ได้
<laughs>
บ่ต้องใส่กัน
นี่ไก่เด็กเอาไก่ข้าวพ่อ
อืม
อีกประมาณสามสิบนาทีก็กินได้เนาะ ปิดกันปิดไปเลยทั้งท้าย สุกแล้วเนาะ กำลังตักเด้อ
โอ้ไปไม่ฮอดอันก่อนนี่ตำ
อืม
กำลังตักกำลังตัก
โอ้กินเหรอ
ตัก ปันให้พี่น้องกินเนาะ
ไก่ ไก่เราตายเองเลย
เอานะ
เออนี่
โอ้ยลืมบ่วงเลย
ครับเอาบุ้ง
เค้ก เออ เออ
อืม
พอปิดไหม เร็วจังจังกิน สบายดีไหมสบายดีแค่
สวัสดีเค้กสวัสดีกล้องลูกเค้ก แล้ว
สบายดี กินต้มกับเรานี่เด้อ
เวลากินแล้ว
น้องเอ้ย นางเอาขึ้นกระโตกพี่นะ ได้ใส่บ่วงค่อย บ่วงนี้มีเจียวอ่ะไม่เจียว
ได้แล้ว
บ่วง ไม่ใส่อันมะพริกมะพริกผง
อืมดูนะ บอก
พริกผง
ติดต่อ
พริกเบิด ซื้อกะโลนี้ห้าพันพี่น้องมาต้มกินกับ พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ต้มกินกับพี่น้องหลายคนเนาะ บ่ได้กินเท่าบ่ได้กินตา
อืม อืม
เท้าคนเดียวดอก
บ่กินแต่ บ่ได้กินแต่สี่คนนี่นะ
เออบ่ได้กินแต่สี่คนดอกพี่น้องผู้อยู่ทางหลัง
สองเตียงพุ่น เตียงพุ่นนำ
จะคนวะสองสี่หกเจ็ดทางหลังก็เจ็ดคน
อืม
มันเตียงน้อยเนาะเตียงบ่พอ เอาขึ้นไหมนางเค้กเอาขึ้นไหมล่ะ
คือมาเติ้งไว้นะ
เออเอาขึ้นมากินอยู่เทิงนี่
อืมสบายดีกล้องเนอะสบายดีกล้องเก๊ะ
สบายดียกมือขึ้นใช่ไหมบันไหม
อ่าให้แม่บันเบิ่งเอาไหม สบายดีไหมนะ
แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ อยากแข็งหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้คักคักคัก อืมก็เอาผักจำเจียว
เจ้านามาต้มกิน
มาจำกะปิ
อ๋อมาต้มหลายคนเพื่อให้พี่น้องได้กินน้ำหลายคนเนาะ อันนี้ห้าม ซื้อกะโลนี้ห้าพัน เริ่มบลาดไปแล้ว ใช่บ่นะบ่เผ็ดติ เผ็ดไปกินน้ำเด้อ
เดี๋ยวกินน้ำนะนี่นี่เอาบ่น้ำนี่ ไป ไปเจาะตัวนี้ กินน้ำบ่
เผ็ดมั้ยเนาะ บ่
จะไปปรุงไหม
พอไปปรุงได้มันปรุงเองนะ
ปรุงเองปะ
อืม
มันตักเอง
อืม มันน้ำก็มันแดงเนาะบ่นึกว่า แดงกว่าถ้วยเขาอีก อืมมันเค้กมันเป็ด
เผ็ดยังไงเด้อ กินแล้ว กินแล้วนี่เจ้าสิไปโด่งบ่
อืม
อันเสื้ออย่างใส่วะ
เอาแล้ว
เสื้ออย่างอยู่ในบ่รถ
เนี่ย
ปลาเพิ่งคน
อืม
ปลาเพิ่งคน
อะไรเนี่ย
ให้เขากองหัว
อืม โอ้แซ่บ ครับ
แพ้ไปน้อง
แซ่บบ่นะ
กินหลายคนเนาะ
แซ่บปะ
เอาอีกมั้ยนะเอาอีกบะ เอาอีกบ่มันตั้ง
อืมตั้งเป็น
เอาเผ็ดดิ
เป็ดอะไรน้ำมันแดงเนาะเพิ่นน่ะ
แต่เขาไม่คิดแล้ว
อืม น้ำเพิ่นแดงกว่าเขา
ขนาดควายยังเผ็ด ขนาดของควายให้จางกว่าของเพิ่น
เค้กเล็ก เค้กคุยเค้ก เอา
เอาเอา
ลองวันนี้ลองทำไม หลิวเอาวันนี้เอาลองเอาน้ำมัน เอาจานออกอย่างนี้ดิ
แผลเป็นน้องเพชรดื้อ
อืม อันนี้ ต้มสิ้นนี่
อืม
ไม่ได้กิน
กินกินกะลอนี่เบิดยังกิน
นี่แจ่วว่าจะจำสิ้น กินกรณีแซ่บกว่าก็เลย บ่กินตัวนี้
ครับ
อืมบ้าเท่า
บ่เท่าทางนาซันเนลบ่
อืม อืมยำกรึดๆปากมันจะดิบเนี่ยเพิ่น
เป็นกุ้งเนาะ
อืม กุ้งสิ
ให้ ให้น้องกินได้นะน้ำเหรอ
นี่ก็
วิวหนูวิว
สาวบักเซบ่
อืม
สาวบักเซบ่เนี่ย สาวนั่นก็สวิว
อืมวิวต้า ปิ่นค้างแค่พี่น้อง <laughs>
เอาวะเห็นอยู่ ครับที่หลายคนแซ่บ อืมยอด ไปเด้เห็ดมันคือแซ่บครับว่า
อ๋อฮะเพชร แต่นาซื้อมาเติมซื้อมาเติมหลายก็เลยเนาะ
เนี่ยนะ อืมมันเหี่ยบ่ ถือขาบ่
แทนกระดูก แข็งฮะ ใจตอนหมูเบ่แหละไม่มองหามาลูก หามาให้บ้าง
แม่นยังตามหาหยัง อ้าว
เออบอกมีอ่ะเอาไป
อ้าว
เอาคอยว่ามันยั้งอยู่หรอก <laughs>
ยังเป็นน้ำ
เห็นแล้วนะ ต้น
จับเห็น มันอ่อน เห็นไง จมเบิ่ง
อีกอะไรเบิดละหายังสองต้นนะนะเบิดละ อืม แซ่บอะ กินพอดี ให้ยากอีกนะ
จำนี่ละแซ่บ
อืม
กินจนบ่หมดแล้วบ่อยาก
หลายคนแซ่บ
คักคัก อ่าไก่ สามปีจะมาจะมาแซ่บเนาะ ได้ป่ะ <laughs>
จบคลิปไปแล้วกันเนาะพอแล้วเนาะ
อืม
มาเท่านี้เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
หมด
ฝากกด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยสบายด
อ่ะนั่งนั่งนั่ง แล้ว
ี
ให้ให้นั่งเค้กผ่าด้วย